แล้วครับพี่มิวได้ยินเสียงเซฟชัดเจนใช่ไหมครับ
อ่า ชัดเจนครับผม
ชัดเจนครับโอเค เราปรบมือต้อนรับพี่มิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วขออภัยในความล่าช้าด้วยพอดีเกิดปัญหานิดหน่อยนะฮะให้พี่มิวทักทายแฟนๆสักนิดหนึ่งครับ
ก็สวัสดีทุกคนครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาคุยกันเรื่อง self-esteem กันนะครับก็เดี๋ยวจะมีน้องๆคอยช่วยด้วยยังไงก็ฝากน้องๆด้วยนะครับผม
ได้ครับฝากพี่มิวด้วยเหมือนกันครับ <laughs> เพราะว่าเราทั้งสองคนก็ถือว่ามาแชร์มาแลกเปลี่ยนเรื่องราวนี้กันแล้วกันเนาะเพราะว่า จุดประสงค์ในการทำ TED ขึ้นมาก็เพื่อที่จะพูดและสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนนะครับหัวข้อ self-esteem ในวันนี้ต้องถามก่อนว่าพี่มิวเคยได้ยินคำนี้มาก่อนบ้างไหม
คำนี้เอาจริงๆก็คือพี่เคยมีโอกาสไปทำแคมเปญหนึ่งเรื่อง self-esteem มาก่อนแล้ว
อ๋อเหรอครับ
คือไปที่โรงเรียนที่น่าจะอยุธยามั้งครับ เคยไปทำกิจกรรมมาของแบรนด์แบรนด์หนึ่งครับ
อ๋อก็คือไปในแคมเปญของแบรนด์แบรนด์หนึ่งแล้วก็ไปทำเกี่ยวกับเรื่อง self-esteem
ใช่แบบเราไปทำเวิร์กช็อปให้เขาครับ
เวิร์กช็อปให้เขา คือเซฟเนี่ยในฐานะนิสิตและเป็นตัวแทนปราชญ์ชาวบ้านคนหนึ่งเราเข้าใจว่า self-esteem มันคือความมั่นใจ อย่างเดียวไปเลยจริงๆแล้วในมุมพี่มิวคิดว่า self-esteem มันมีอะไรที่ลึกกว่านั้นไหมฮะหรือว่ามีอะไรที่จะต้องอธิบายเพิ่มเติมไหมนอกจากความมั่นใจ
ถ้าแปลตรงตัวเลย self ก็คือตัวเองใช่ไหมครับ
ครับ
ส่วน esteem มันก็คือความเรียกว่าการเห็นคุณค่าหรือการเห็นคุณค่าในตัวของตัวเอง คือถ้า
เห็นคุณค่าและเคารพในตัวเอง
พูดไปในเชิงว่าความมั่นใจในตัวเองเนี่ยบางทีมันอาจจะไปทางอีโก้มากกว่า
อ๋อ อืม
มันจะมีความแบบคลับคล้ายคลับคลาทั้ง self-esteem กับอีโก้
ก็คือ
ถ้า
ครับ
อีโก้เนี่ย อีโก้มันคือความที่เขาเรียกว่า มีความเป็นตัวเองสูงมากๆกลายเป็นตัวตนของตัวเองสูงมากๆจนถึงบางครั้งมันกลายเป็นว่า เราเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะศูนย์กลางจักรวาล ทุกอย่างต้องหมุนรอบตัวเรา จะไม่ฟังความคิดเห็นใครอะไรอย่างเงี้ยอันนี้มากเกินไปนะ ส่วน self-esteem มันคือการที่เราเห็นคุณค่าในตัวเอง
ซึ่ง
การเห็นคุณค่า
โอเค
ในตัวเอง
เซฟเข้าใจแล้วเซฟเข้าใจ
เรา ใช่ใช่
ก็คือว่าจริงๆแล้วมันจะมีเส้นแบ่งบางๆระหว่างอีโก้กับ self-esteem ซึ่งจริงๆคนที่กำลังเข้าใจว่าการที่มีตัวเองมี self-esteem สูงคือเรามีความมั่นใจสูงเรามั่นใจมากอะไรเงี้ยแต่จริงๆคือมันไม่ใช่ความหมายที่ตรงตัวขนาดนั้นเพราะว่าถ้าเป็นอย่างนั้นเลยมันจะเป็นฝั่งอีโก้ไปใช่ไหมครับ
ใช่ฝั่งอีโก้มาก
อืม แล้วพี่สำหรับตัวพี่มิวเองในฐานะที่ทำอาชีพเป็นนักแสดงเป็นดาราที่แบบว่าต้องเจอกับ คนมากมายอะไรเงี้ยพี่คิดว่าแบบ self-esteem หรือว่าการเห็นคุณค่าและการเคารพตัวเองของพี่อะมันส่งผลในการทำงานมากน้อยแค่ไหนครับ
วันนี้ผมว่า มันน่าจะ เรียกว่าไงครับ มันสำคัญสำหรับทุกอาชีพทุกคนเลยดีกว่าการมีคุณค่าในตัวเอง เพราะว่าคนทุกคนมีความสำคัญในตัวเอง คนทุกคนมีคุณค่าในตัวเอง เพราะฉะนั้นคือมันไม่ได้จำเป็นว่าต้องเป็นดารานักแสดง หรือว่าต้องเป็นใครที่เขาเรียกว่า ไม่ได้เฉพาะอาชีพอะทุกคนเหมาะสมอะเรียกว่าจะมีคุณค่าในตัวเองอย่างเช่นสมมติว่า
ครับ
บางทีการที่เราอยู่บ้านเฉยๆ แล้วก็ทำสวน ตัดกิ่งไม้รดน้ำต้นไม้รีดผ้าอะไร บางทีเราถ้าเราเป็นคนที่มีคุณค่าในตัวเองทำแบบนั้นคือเรา happy แล้วนะ มันทำให้ชีวิตเราแบบยัง happy ได้มาก
อืมก็คือจริงๆพี่มิวจะสื่อว่า self-esteem เนี่ยมันเป็นพื้นฐานของมนุษย์ทุกคนเลยก็ว่า ตั้งใจจะบอกว่าจริงๆมันไม่ได้สำคัญแค่กับอาชีพดารานักแสดงหรอกแต่ว่ามันเป็นพื้นฐานจริงๆที่แบบมนุษย์ทุกคนควรจะมีในการใช้ชีวิตและทำเป้าหมายตัวเองให้สำเร็จ
ครับ
แล้ว
ใช่ครับ
ครับทีนี้อยากทราบ พี่มิวอะในมุมของพี่มิวถ้าให้ประเมินตัวเองคิดว่าตัวเองเป็นคนที่มี self-esteem สูงหรือว่าต่ำอย่างไรครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเหมือน
ครับ
อันนี้คือไม่แน่ใจว่าคนที่เขากระตุกหรือเปล่าอันนี้ได้ดู feedback ไหมเหมือนแบบ
อ๋อ
เขาบอกว่า บอกกระตุกใช่ไหมหรือว่า
ไลฟ์กระตุกนิดนึงนะทีมงานบอกว่าไลฟ์กระตุกอยู่
กระตุกไหม
อาจ
อ๋อแล้วเราจะไหม
กำลังทีมงานกำลังแก้อยู่เพราะฉะนั้นแฟนๆเนี่ยที่ดูอยู่อาจจะมีความ delay จากเราไปนิดนึง นะฮะ
มันจะ กันไหมครับ เพราะว่าเห็นแบบแฟนๆบอกว่าทีมงานบอกว่ากระตุกอยู่หรือเปล่านะ
ใช่ครับตอนนี้มีความกระตุกอยู่ด้วย หรือเราจะรอระบบกันอีกสักนิดนึง
ใช่เรารอสัญญาณก่อนนิดนึงไหม
เรารอสัญญาณก่อนก็ได้ครับพี่มิวเดี๋ยวมีงานต่อต้องรีบไหมฮะหรือว่า เราสามารถแบบว่า
อ๋อได้ เราสามารถ late game ได้ครับผม
ได้ใช่ไหมครับถ้างั้นเราเบรกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวให้ทีมงานแบบว่าจัดการสัญญาณก่อนตอนนี้กำลัง
late ได้ไหม ได้
เคลียร์กันอยู่ เซฟอะเข้าใจก็ว่าเอ้ยมันคือความมั่นใจแบบว่าก็ได้ยินตลอดเวลาเซฟแบบไปลงคอร์สพัฒนาบุคลิกภาพหรือมีใครสอนมาอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีคนบอกว่ามาสอนอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเขาก็จะมีความแบบว่าใช้คำเนี้ยแทนกันจนเราอาจจะเข้าใจผิดไปเองด้วยว่าแบบเออมันคือความมั่นใจเพราะมันคงแทนกันได้ละมั้งอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเซฟว่าไม่เคยไปหาข้อมูลแบบจริงๆจังๆเท่าไหร่
ได้ไหมครับผม อ่า
เดี๋ยวพี่มิวรบกวนปิดไมค์จาก
อ๋อนี่ปิดเรียบร้อยแล้วปิดเรียบร้อยแล้ว
ได้ครับ
เอาละฮะ
ลื่นขึ้นไหมครับ
ตอนนี้ ภาพสดมากเลย สวัสดีคุณผู้ชมทางไลฟ์ด้วยนะฮะแล้วก็สวัสดีพี่มิวอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับตอนนี้ ขอโทษจริงๆด้วยนะเพราะว่า ด้วยสัญญาณอินเทอร์เน็ตขัดข้องนะครับจากทาง Facebook ครับเราเลยเปลี่ยน การไลฟ์มาเป็น ของ TEDx เกษตรศาสตร์อยู่ต่อกันเลย ไอจีเนี่ยจะให้ได้แค่1ชั่วโมงเท่านั้น เมื่อสักครู่นี้เราคุยกันถึงเรื่อง self-esteem อยู่ได้สรุปไปแล้วว่ามันคือความ เคารพตนเอง ตัวเองว่าเราทำ
แป๊บนึงนะครับผม
ครับ
เหมือนแป๊บนึงนะครับ เสียงเหมือนเสียงน้องจะไม่ค่อยได้ยินครับผม
เหมือนเสียงเซฟจะไม่ค่อยได้ยินใช่ไหม
อ๋อ ได้ยินแล้วครับได้ยินแล้วครับ
ได้ยินแล้วใช่ไหมครับ
เมื่อกี้นี้มันเหมือนไปอุดอะไรไว้ไม่รู้อะ
อ๋อโอเคครับอาจจะเป็นเพราะว่าเซฟใช้ไมค์ตัวนี้ไงจริงๆเซฟต้องพูดกับโทรศัพท์
อ๋อแบบนี้ชัดกว่าครับ
โอเค ได้ครับผมเห็นพี่มิวชัดมากแล้วตอนนี้แฟนๆ
ครับผม
เข้ามาเยอะมากแล้วนะฮะ เมื่อสักครู่นี้เซฟสรุปอีกครั้งหนึ่งได้ไหมครับ
ได้เรามารีกันใหม่ดีกว่า
ว่า ใช่รีกันใหม่เลยเพราะว่าเมื่อสักครู่ถามว่า self-esteem มันคืออะไรกันแน่ซึ่งพี่มิวเนี่ยได้บอกเรามาแล้วว่ามันคือความเห็นคุณค่าในตัวเองและเราเคารพตัวเอง มากพอจะ ใช้ชีวิตได้อย่างเข้มแข็งแข็งแรงมันไม่ใช่ความมั่นใจซะทีเดียว เนาะใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
ใช่ครับแล้วพี่มิวก็ได้บอกอีกว่า จริงๆสิ่งนี้มันเป็นปัจจัยพื้นฐานสำคัญเลยในทุกอาชีพจริงๆของมนุษย์ด้วยซ้ำเนาะเพื่อที่จะใช้ชีวิตได้อย่างมีภูมิคุ้มกันพี่มิวทีนี้คำถามที่เราค้างกันไว้เมื่อสักครู่ก็คือ ถ้าเราจะต้องอยากให้พี่มิวประเมินว่าตัวของพี่มิวเองมี self-esteem มากหรือน้อยแค่ไหนพี่มิวจะ ประเมินยังไง
ไม่ ถ้าถามว่า self-esteem มากน้อยแค่ไหนล่ะครับการประเมิน
ใช่ถ้าลองวิเคราะห์จากตัวเรา
จากวิเคราะห์จากตัวเราเหรอถ้าวัดเราคิดว่าจะวัดยังไงดีอะ
คือ เซฟเคย คือเหมือนว่าเราจะต้องประเมินประมาณว่าจริงๆ self-esteem มันคือความเห็นคุณค่าในตัวเองถ้าสมมติว่าเรา ได้ยินคำวิจารณ์หรืออะไรในแง่ลบหรือเชิงลบแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่ได้ไปหวั่นไหวกับมันมากหรือเรายังพอมี เขาเรียกว่าอะไรประคองตัวเองไปได้อย่างเงี้ยเซฟว่ามัน ถือว่าเรามี self-esteem ในระดับหนึ่งเลยแหละ
อืม
ประมาณนี้ไหมฮะเท่าที่เซฟเข้าใจ
เอางี้ดีกว่าพี่มีอันนี้เคยไปฟังมา
ครับ
ซึ่งพี่เห็นด้วยนะกับอันนี้แค่ลองถามดู เช่นแบบเช่นพี่ถามเซฟว่า ให้เซฟอะลองเล่าชีวิตตัวเองให้ฟังหน่อย
ตอนนี้แหละครับ
เนี่ยลองเล่าชีวิตตัวเองให้ฟังหน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง
ได้เซฟจะรับบทเป็น ผู้ที่มาปรึกษาและพี่มิวเป็นผู้ให้คำปรึกษา
อ่าได้
เล่าชีวิตได้ เริ่มสนุกละมันบทบาทสมมุติโอเคสำหรับชีวิตเซฟในช่วงนี้ใช่ไหมฮะเซฟคิดว่าตอนเนี้ยเซฟกังวลเรื่องของการหางานทำมากที่สุดเพราะตอนเนี้ยเซฟแบบปี 4แล้วแล้วก็กำลังจะต้องฝึกงาน ก็จะคิดกับตัวเองตลอดเวลาว่าสิ่งที่เรียนมาทั้งหมดตลอด4
อืม
ปีอ่ะ มันใช่แล้วหรือยังแล้วเราพร้อมที่จะไปทำงานในสายนั้นหรือยังแล้วถ้าได้งานมาไม่ตรงสาย มันจะทำให้พ่อแม่เราผิดหวังไหมเพราะเขาส่งเราเรียนด้านนี้อะไรอย่างเงี้ยเซฟเรียน marketing ก็จะคิดเรื่องเนี้ยทุกวันเลยทีเดียว
อืมครับ
ใช่ถ้าพูดถึงช่วงนี้นะ
อืม เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเหมือนมีคนบอกว่ามีเสียงสะท้อนอันนี้คือสะท้อนจากผมหรือว่าของน้องครับ
อ๋อสะท้อนจากเราเหรอครับ
เดี๋ยวลองดูคอมเมนต์ก่อนว่ายังไง
ได้ครับเสียงไมค์ซ้อนค่ะ อ๋อแล้วเราจะจัดการยังไงบ้างมันกำลังซ้อนกันอยู่
ซ้อนของใครครับผม
มาจากฝั่งเซฟนี่แหละครับ
อ๋อ
เราจะจัดการกับเสียงไมค์ตรงนี้ยังไงบ้าง หรือว่าเราจะต้องเสียบหูฟังครับ ได้เดี๋ยวลองเสียบหูฟังพี่มิวคือตอนพี่มิวบอกว่ามีแฟนๆต่างชาติเซฟไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้เพราะว่าตอนนี้ มีคน ทักทายด้วยภาษานานาชาติมากเยอะมาก นะ
แฟนๆต่างชาติเยอะครับผม
ใช่ไอ้พี่มิวแบบว่าทักทายแฟนๆต่างชาติ ก็ได้นะครับเพราะว่าเมื่อกี้พี่มิวสวัสดีแฟนๆชาวไทยไปแล้วแต่พี่มิวทักทายแฟนๆต่างชาตินิดนึง
ครับผมอันเดี๋ยวให้น้องน้องลองใส่
อาจจะกำลังหาหูฟัง
ครับผม Hi international fans, now we are streaming about the content self-esteem. I think this one is a good idea. I wish you guys like this.
Yeah
อ่าได้ไหมครับ
โอเค เซฟพูดอะไรต่อไม่ได้ละ
ก็
พี่มิวตอนนี้ไมค์ยังซ้อนอยู่ปะครับ
ก็ อันนี้ต้องถามแฟนๆครับผมแต่พี่ว่าไม่น่าจะซ้อนแล้วนะ
อ๋อถามแฟน
ซ้อนอยู่ไหมครับทุกคน
ๆตอนนี้เซฟไม่รู้จะพูดภาษาไทยกับใครเลยเพราะว่าตอนนี้มีแฟนๆต่างชาติ <laughs> ก็มาเยอะมาก ไมค์เสียงไมค์ซ้อนไหมครับ ไม่ซ้อนแล้วเนาะโอเค
โอเคครับผมก็ต่อจากเมื่อกี้ละกันที่น้องเซฟเล่าให้ฟังว่าชีวิตเป็นยังไงใช่ไหม
ครับ
อันนี้ถือว่า พี่ว่าเซฟเป็นคนที่มี self-esteem ที่ดีเลยนะ เพราะว่ารู้ว่าสิ่งไหนสำคัญกับตัวเองในตอนนี้ จะมีบางคนที่สมมติว่าเวลาเราถามไปอะว่าแบบ ว่าเอ้ยชีวิตช่วงนี้เป็นยังไงบ้างหรือว่าให้เล่าชีวิตที่ผ่านมาหน่อยว่าเป็นยังไง บางคนเขาจะตอบว่าก็ไม่มีอะไรนี่ หรือแบบไม่มีอะไรน่าสนใจหรอก
อืม
มันคือการที่เขาไม่ได้เห็นคุณค่าในชีวิตตัวเอง ว่าสิ่งที่เขาผ่านมา มันมีความสำคัญยังไงบ้าง อันนี้ถือว่าเป็นคนที่มี esteem ในระดับต่ำ
อ่าโอเคเซฟเข้าใจแล้วตอนแรกเซฟกลัวคำตอบว่าจะแบบเป็นคนที่มี self-esteem ต่ำคือจริงๆเซฟคิดว่าการที่ตัวเองกังวลนู่นกังวลนี่ตลอดเวลาอะไรเงี้ย มันจะเป็นข้อเสียของตัวเอง
ความกังวลเหรอ ถ้าถามว่าความกังวลส่งผลต่อ self-esteem ต่ำหรือเปล่า ก็อาจจะมีส่วนหนึ่งแต่ไม่ใช่เรื่องไม่ดี
ครับ
เพราะพี่รู้สึกว่าการที่เรารู้ว่า ความสำคัญเราอยู่ตรงไหนมันก็คือการที่มี self-esteem สูงนะ มันคือเรารู้แน่นอนว่าเราต้องการอะไร สิ่งไหนสำคัญกับเรา รวมทั้งตัวเรามีความสำคัญยังไงด้วย
อืมโอเคเซฟรู้ละมันก็คือความตระหนักรู้ในเรื่องของตัวเราเองนั่นแหละแล้วพี่มิวคิดว่าการที่ เรา ไปเปรียบเทียบกับคนนู้นคนนี้คือเรารู้หรอกว่าตัวเราเองเป็นไงแต่เราแบบพยายามเปรียบเทียบกับคนนู้นคนนี้ตลอดเวลาอะไรเงี้ยมันเป็น เกี่ยวกับเรื่อง self-esteem ไหมครับ
เกี่ยวครับผม
เกี่ยวใช่ไหมแล้วการเซฟแบบเป็นคือไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอิจฉาหรือเปล่าแต่ว่าเวลาที่เห็นคนที่เขาทำได้ดีกว่าเราเนี่ยเราอยากทำได้ดีแบบเขาแล้วเราก็คิดว่าทำไมแบบ เราพร่องตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อืม
ใช่ไหมเซฟสวนทางไหมคือเมื่อกี้เซฟก็มี self-esteem สูงในอีกด้านหนึ่งตรงนี้เซฟก็มีแบบ การเปรียบเทียบกับคนอื่นตลอดเวลา
อืม ต้องบอกว่า เขาเรียกว่ายังไงนะถ้าเราอยากเก่งแบบเขาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คือถ้าบอกว่าคนที่มี self-esteem สูงอ่ะคือคนที่ อันเนี้ยน่าจะเป็นไปในเชิงอีโก้มากกว่า การที่เราแบบ
อืม
อยากเก่งกว่าเขา หรือว่าอยากได้ที่หนึ่งอะไรประมาณเนี้ย คือ
อืม
เราอะเราอยากชนะได้เราอยากเป็นที่หนึ่งได้แต่ ต้องบอกว่า มันไม่ใช่ทั้งหมด บางทีการแพ้มันก็มีความสำคัญแล้วก็มีความหมายเหมือนกัน อืม
เราต้องเรียนรู้ที่จะแพ้และยอมรับมันให้ได้คือจริงๆแล้วมันเหมือนจะประมาณว่า สิ่งที่เราต้องการจะเป็นเหมือนเขาหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิตมันเป็นแค่บริบทในช่วงเนี้ยของเราอย่างสมมติว่าเราอยากจะเรียนให้ดีเท่าเขาอยากจะทำเกรดให้เท่าเขาอะไรเงี้ยเราก็จะมุ่งแต่เรื่องเนี้ยและหมกมุ่นแต่เรื่องนี้ตลอดเวลาแต่จริงๆแล้วไอ้เรื่องเกรดเรื่องคะแนนสอบอะไรเงี้ยมันไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิตแต่มันเป็นแค่บริบทเนี่ยในช่วงอายุ21 22นี่แหละเดี๋ยวต่อไปเราก็ต้องไปเจอ challenge อื่นอะไรอย่างงี้อีกใช่ไหมครับ
ประมาณนั้นครับผมถ้าในสถานการณ์เรื่องการแข่งขันถ้าเป็นคนที่
อืม
self-esteem สูงอ่ะมันคือคนที่เขารู้ว่าตัวเองทำได้มากน้อยแค่ไหน แล้วเขาทำเต็มที่ในตัวเขาหรือยังไม่เปรียบเทียบกับคนอื่นนะ
โอเค
อันนี้คือคนที่ self-esteem สูงคือแบบฟูลในตัวเองแล้วหรือยัง
เซลจะต้อง แล้วเซลจะต้องไปอันนี้คือเหมือนเป็นการ <laughs> ที่ เราเป็นเคสให้พี่มิวแบบเป็นที่ปรึกษาไปแล้วแล้วถ้าสมมุติว่าเราจะต้องจูนตัวเองแบบว่าให้กลับมาอยู่ในร่องในรอยของความพอดี ของการมี self-esteem ที่เหมาะสมในตัวเองพี่มิว คำแนะนำ ในเรื่องการปรับจูนตัวเองในเรื่องนี้จะเป็นยังไงครับ
คำแนะนำเหรอครับอันนี้คือนี่คือพี่ก็ไปนั่งนั่งดูนะว่าเขามีแบบการแนะนำอะไรยังไงบ้างคือมีเยอะมากๆอันนี้ขอแบบขออ่านเลยได้ไหมเดี๋ยวจะเล่าไปทีละอันแล้วกันว่าแบบควรจะเป็นอะไรยังไงบ้าง
ได้ครับพี่มิว คือ บอกว่าพี่มิวทำการบ้านมาเยอะกว่าพิธีกร <laughs> พิธีกรสคริปต์มันมีหน้าเดียว พี่มิว
นะครับ
นะครับที่พี่มิวข้อมูลแน่น โอเค
ใช่มันมีหลายเรื่องมากๆในการที่ทำให้เขาเรียกว่าทำให้ self-esteem ของเราอะสูงขึ้น ต้องบอกว่ายังไงดี การปรับจูนใช่ไหมครับผม
ใช่ฮะ
อันนี้มันอยู่ที่
เอาเป็นว่า
หลักๆคืออยู่ที่ทัศนคติเลย
อืม
ทัศนคติ
เคส by เคส
ใช่แล้วก็ เอาจริง ประเด็นคือสังคมของเราอะส่วนใหญ่ชอบ เขาเรียกว่า self-esteem อะ มันถูกปลูกฝังได้ในการเลี้ยงดูด้วยสำคัญมากเลยนะเรื่องการเลี้ยงดู คือพ่อแม่คือมีผลมากๆคนที่เลี้ยงดูเรามีผลมากๆบางทีเราชอบถูกปลูกฝังว่าเราต้องได้ที่หนึ่ง เราต้องชนะคนนู้นคนนี้คนนั้นเราต้องเป็นคนที่สปอตไลท์ลงตลอดเวลาอะไรเงี้ย ซึ่งอันนี้มันส่งผลให้ พอเราไม่ได้เป็นอย่างนั้นปุ๊บ เราเกิดแบบความผิดหวังเกิดความท้อแท้ทำให้ self-esteem เราลดลงมามันทำให้ตัวเราไม่ได้เห็นคุณค่าตัวเอง
ครับ
คุณค่าของตัวเราเองเราลองแบบสังเกตดูว่าเราทำอะไรแล้วเราทำอะไรแล้วเรามีความสุข เช่นนั่งฟังเพลงแล้วมีความสุข moment นั้นน่ะคือการที่เราได้อยู่ตรงนั้นน่ะมันคือการที่เราเห็นคุณค่าตัวเองแหละ หรือแบบบางทีแบบการที่ได้วาดรูปเรามีความสุขการที่เราได้ทานของหวานเรามีความสุข
อืม ก็คือลองคิดถึงข้อดีหรือสิ่งที่เราทำแล้วเรามีความสุข
อันนี้
และ live
ใช่
in the moment อยู่กับ moment นั้น
ใช่ครับผม
อืมพี่มิวคิดว่าคนรอบข้างมีส่วนไหมฮะคือพี่มิวบอกว่าจริงๆอ่ะมัน base มาตั้งแต่แบบการเลี้ยงดูของครอบครัวแล้วแหละที่มันต้องหล่อหลอมคนเราอะไรอย่างเงี้ยพี่มิวคิดว่าเนี่ยถ้าสมมติเซฟโตมาอย่างนี้แล้วกลับไปเป็นเด็กไม่ทันละ
ครับ
คนรอบข้างมีส่วนช่วยในการจูนเราไหมนอกจากเราจูนตัวเอง
มีส่วนช่วยมากๆครับผม
ยังไงบ้างอ่ะ
บางทีคนที่ self-esteem ต่ำอ่ะบางทีเขาต้องการกำลังใจ
อืม
ต้องการให้เขาเรียกว่าบางทีเขาจะต้องการความสำคัญ
ความสำคัญการให้ความสำคัญการใส่ใจจากคนรอบข้างพี่มิวอะไรอย่างเงี้ยแบบคำชมสำเกี่ยวไหมคำชม ต้องหมั่นชมเขาไหมฮะหรือยังไง
ต้องชมในความเป็นจริง
ต้องไม่เกินต้องไม่พยายามยอ
ใช่ต้องชมในความเป็นจริง
อืมทำดีก็ชื่นชมแล้วถ้าสมมติว่า เราทำผิดพลาดหรือเราทำแบบ ทำไม่ได้เหมือนที่เราหวังไว้แล้วเราเกิดความท้อในใจหรือสูญเสียความมั่นใจบางอย่างไปคนรอบข้างควรจะต้องรับมือกับเรายังไงบ้างครับ
อันนี้ต้อง
สมมติเราเป็นคนมี self-esteem ต่ำ
ครับ ต้องถามตัวเองก่อนแล้วกันว่าณจุดนั้นน่ะ เราคิดอะไรอยู่เราต้องการอะไรตอนนั้น ต้องดูด้วยว่าเหตุการณ์นั้นมันเกิดขึ้นตอนไหนเช่นสมมติว่า เราสมมติว่าเราทำงานใช่ไหมแล้วเราทำงานไม่ดีจริงๆแล้วโดนหัวหน้าด่ามา
ครับ
แสดงว่าเรา ทำงานไม่ได้ตรงสเปคจริงๆอันนี้เราต้องปรับปรุงตัวเอง หรือว่าเคสที่ว่าเราทำงานแบบถูกต้องทุกอย่างแล้วแต่เขายังด่าเราอยู่อะไร ไอ้ถ้าเคสนี้มันเกิดขึ้นมาก็คือ อาจจะเกิดการอคติขึ้นมาว่าหัวหน้าไม่ได้ชอบเราหรือเปล่า หรือว่ามีปัจจัยอื่นๆที่มันไม่ใช่ปัจจัยตัวเรา อันนี้ต้องลองวิเคราะห์ดู ว่า ตัวเราเองรู้สึกยังไงกับสถานการณ์ในแต่ละสถานการณ์ พยายามเขาเรียกว่า
อืม
รู้อารมณ์ตัวเองแล้วก็กลับมา recheck กับสถานการณ์ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นน่ะมันเกิด เคสแบบนี้ได้ยังไงนะมันเป็นเพราะเราเป็นปัจจัยภายในจากตัวเราหรือเปล่าเป็นปัจจัยภายนอก บางทีปัจจัยภายนอกเราไม่สามารถทำอะไรได้ก็ต้องเรียนรู้ที่จะปล่อยมันไป เพราะว่าสุดท้ายแล้วเราสิ่งที่เราทำได้ก็คือทำตัวเองให้ดีที่สุดในเวอร์ชั่นของเรา
อืม ใช่คือจริงๆแล้วทั้งหมดแล้วมันก็กลับมาสู่นิยามของ self-esteem ก็คือต้องรู้จักตัวเองต้องรู้จัก คุณค่าหรือว่าสิ่งที่เราเป็นจริงๆรู้จักตัวเองให้มาก ซึ่งพี่มิวก็บอกแล้วว่าการที่จะ
ใช่ครับ
ค้นหาในเรื่องของ self-esteem ที่อยู่ในตัวเองหรือว่าสร้างมันขึ้นมาได้ก็คืออยู่กับตัวเองอ่ะแล้วก็ลองค้นหาสิ่งดีๆที่เราทำแล้วเรามีความสุขหรือเราทำมันได้ดีอะไรอย่างเงี้ยพยายามเห็นคุณค่าตัวเองเยอะๆแล้วสิ่งไหนที่เรารู้สึกว่ามันท้อหรือว่า เราทำผิดพลาดมาแล้วเราสูญเสียบางอย่างในตัวเองไปก็ลองคิดว่ามันเป็นเรื่องจริงไหม มันคือยอมรับความจริงให้ได้ว่างั้นเถอะใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับผมต้องอยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงด้วย แล้วก็ทางที่ดีคือรู้ว่าเรามีความสุขกับอะไร
อืม
แล้วพาไปตัวเอง
ใช่อันเนี้ยสำคัญ
จุดนั้นใช่แล้วบางทีความสุขเนี่ยคือไม่ได้จำเป็นว่าต้องเป็นเป้าหมายใหญ่มากเลยนะความสุขระหว่างทางความสุขง่ายๆเนี่ยมันจะยิ่งทำให้เราแบบ happy มากขึ้น
ถ้าถามเป็น พี่มิวคือตอนนี้พี่มิวแนะนำซึ่งสามารถเป็นพื้นฐานที่แบบใช้ได้กับทุกคนแล้วล่ะในเรื่อง self-esteem
ครับ
ถ้าถามตัวพี่มิวเองแบบสิ่งที่คิดว่าตัวเองทำแล้วมีความสุขที่สุดแม้จะเป็นเรื่องเล็กๆก็ตามแล้วมันส่งผลกับ self-esteem ของเราพี่มิวคิดว่ามันคืออะไรถ้าเลือกมาอย่างหนึ่ง
แค่เนี่ยแค่พี่นั่งมองฟ้าพี่มีความสุขได้แล้วนะจริง
มองก้อนเมฆด้านบนนะฮะ
ๆอืม พี่เป็นคนที่ชอบมองท้อง
ก็มีความสุข
เป็นคนที่ชอบมองท้องฟ้าครับ
ลา
เรารู้สึกว่าแบบ มันสวยอะแล้วมันไม่เหมือนเดิมในทุกๆวัน แค่เนี้ยเราก็ happy แล้วแค่แบบได้มานั่งมอง บางทีเราไม่
แล้วมันก็เป็น energy ให้เราใช่ไหม
ใช่บางทีเราไม่จำเป็นต้องไปควบคุมอะไรทุกอย่างแค่แบบมองการเปลี่ยนแปลงไปบางทีก็มีความสุขนะ
พี่มิวอารมณ์ศิลป์กว่าที่เซฟคิดไว้เยอะมาก
<laughs>
พี่มิวแบบว่าอารมณ์ศิลป์กว่าคือเราอ่านโปรไฟล์พี่มิวมาพี่มิว
ครับ
ศึกษาปริญญาตรีปริญญาโทแล้วมีได้เหรียญทองด้วยนั่นตอนแรกเราคิดว่าแบบพี่มิวจะต้องมีความสุขกับการอ่านหนังสือและการทำวิจัยและปริญญานิพนธ์ต่างๆแต่นี่คือเรามองท้องฟ้าเราก็มีความสุข happy เป็น
ครับผม
เซฟว่าเป็นสิ่งที่เซฟต้องลองไปทำดูบ้างคือเซฟก็เป็นเหมือนกันคือแบบเหม่อๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่รู้ตัวเองว่าตัวเองมีความสุขกับมันหรือเปล่าแต่ชอบเหม่อแล้วมองฟ้าข้างบนอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็แบบ enjoy กับ moment ไปเรื่อยๆ โอเคแล้วเราได้ทราบมุมเล็กๆของพี่มิวแล้วแต่เซฟเชื่อว่าแฟนคลับที่ดูอยู่ตอนนี้ หลายๆคนอาจจะรู้มากกว่าที่เรารู้จักกันเองด้วยซ้ำ หลายๆคนแบบ เก็บรายละเอียดว่าแบบพี่มิวชอบทำอะไรมีความสุขอะไรมากมาย เซฟเนี่ยอยากตัดอ่านคอมเมนต์มากเลยแต่ตอนนี้เซฟอ่านไม่ออกเลยสักกระมก <laughs> คอมเมนต์เดียวเพราะว่าเป็นภาษาที่มาจาก หลายมาก
ต่างชาติเยอะมากครับผม
ต่างชาติเยอะแล้วนอกจากนั้นเป็นภาษาที่เป็น เขาเรียกว่าอะไรภาษา emoticon นะฮะ
อืมครับ
เยอะมาก Good evening คุณกับคนทักทาย ว้าว ภาษาเยอะมากมีพี่มิวเดี๋ยวก่อนที่เราจะจากกันไปกับหัวข้อนี้นะฮะอยากให้พี่มิวแบบ ฝากถึง3คำที่แทนตัวพี่มิวหน่อยละกัน ในเวอร์ชั่นภาษาไทยเลยละกันภาษาไทยนี่แหละ
อืม สามคำที่แทนตัวเองเหรอครับปกติอะ
ที่แทนตัวเอง
คำถามเนี้ย จะถามหลายครั้งมากแล้วก็บางทีก็จะตอบเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา <laughs> พอลืม
เปลี่ยนไปอยู่
<laughs> พอลืมว่าพูดอะไร
ไม่แต่มันเปลี่ยนได้เพราะว่าเราโตขึ้นบางครั้งเราคิดว่า
ใช่ครับ
สิ่งอื่นมันไม่สิ่งนี้มันอาจจะไม่ใช่เราแล้วก็ได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
ใช่
3คำ
ถ้าเป็นตอนนี้ก็อันเนี้ยยังเหมือนเดิมคือเป็นคนที่จริงจังครับผมจริงจังทุกอย่างทั้งเรื่องเรียนเรื่องเล่นการพักผ่อนทุกอย่างเลยเป็นคนที่จริงจัง
ในโมเมนต์นี้ ครับ
ไปให้สุดจริงๆแล้วก็อย่างที่สองเนี่ยเป็นคนที่ชอบเรียนรู้ ก็คือจะชอบศึกษาอะไรใหม่ตลอดแหละอย่างเรื่อง self-esteem เนี่ยมันก็ดีมากเลยนะที่มีโอกาสได้มาพูดวันนี้เพราะว่าเราก็ได้กลับไปศึกษาไปย้อนดูว่าเฮ้ยมันมีสิ่งอะไรที่เราสามารถเอามาเล่าได้บ้าง หรือแบบเราสามารถแบบถ่ายทอดจากประสบการณ์เราได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ข้อที่3เหรอครับ
ครับ
เป็นคนที่มีความสุขกับอะไรง่าย
นี่อันนี้เห็นภาพเลย
ๆใช่
มีความสุขกับอะไรง่ายๆ
ก็จะตรงกับ self-esteem
ใช่พี่มิวคือตอนเนี้ยเราได้ฟังแบบพี่มิวมาเยอะมากแล้วเรารู้สึกว่าพี่มิวเป็นคนที่ตอบอะไรออกมาด้วยพื้นฐานของความรู้จริงๆอะไรเงี้ยเราเลยรู้สึกว่าแบบ พี่มิวอนาคตเรามีโอกาสจะเห็นพี่มิวแบบเปลี่ยนบทบาทเป็นแบบอาจารย์บรรยายพิเศษอะไรอย่างงี้บ้างไหม
เดี๋ยวเดือนตุลานี้ครับผมก็จะมี TED Talk แบบจริงจัง
อ๋อจริงเหรอครับ
ใช่ใช่ครับผมอันนั้นก็จะเป็นเรื่อง Soft Power เดี๋ยวรอดูแล้วกันครับเป็นเรื่อง Soft Power
อันนี้แอบถามนิดนึงได้ไหมพี่มิวว่าไปในนาม TEDx อะไรหรือว่าของ TED อะไร
มันพูดได้ไหมครับผม
อ๋อ
TED Talk ของตุลาคม
ถ้า พูดได้ไหมพี่จี้ ถ้ายังพูดไม่
อ๋อเป็น Thailand Tomorrow ของ Workpoint ครับผม
อ๋อ ทาง Workpoint เหรอครับ
ใช่ครับผม ก็จะมี
เป็นรายการใหม่ป่ะครับ
เป็นผู้ใหญ่เต็มไปหมดเลยครับ
ว้าว
เป็นผู้ใหญ่มาเต็มไปหมด
รอติดตามอยู่นะครับเพราะว่าอยากเห็นแบบพี่มิวในบทบาทที่แบบออกมาให้ความรู้แบบนี้บ้างเพราะว่าแบบวันนี้เห็นพี่มิวแล้วคิดว่าแฟนๆน่าจะได้เห็นพี่มิวในอีกมิติหนึ่งเลยแหละเพราะว่า หลายๆคนอาจจะเห็นไลฟ์ที่เป็นแบบในเชิงสนุกสนานแล้วก็บันเทิงเนาะซะส่วนใหญ่ ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
โอเคถ้างั้นอยากให้พี่มิวฝากผลงานสักนิดหนึ่งว่าแบบตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างแล้วก็แบบ มีอะไรให้เราติดตามบ้างครับ
อ๋อถ้า ฝากผลงานตอนนี้ก็จะมีซิงเกิลครับผมชื่อว่า Season of You ก็สามารถติดตามได้ทาง YouTube Channel ของ MewSuppasit Studio ครับผมแล้วเดี๋ยวก็จะมีซีรีส์มีถ่ายนู่นถ่ายนี่เต็มไปหมดเลยช่วงนี้ก็รอติดตามกันครับผมแต่ว่าเรื่อง Self Esteem เนี่ยอยากจะขอฝากหน่อยละกันเรื่อง Self Esteem
อ้าวได้เลยพี่มิว
อยากฝากถึงพ่อแม่หรือว่าใครที่เลี้ยงดูบุตรหลานหรือว่าเลี้ยงลูกตัวเองอยู่ตอนนี้ครับผมก็อยากจะบอกว่า self-esteem เนี่ยมัน สูงหรือต่ำอ่ะมันจะถูกฝังในช่วงวัยเด็กเยอะมากๆยังไงก็ลองศึกษาเรื่องนี้แล้วก็เอาไปสอนลูกสอนหลานดูว่าเป็นยังไงบ้างเพราะว่าบางครั้งเวลาตอนเด็กๆเนี่ยเราถูกบูลลี่หรือถูกว่าหรือแบบทำให้ไม่เห็นความสำคัญอ่ะมันจะทำให้เด็กมีเขาเรียกว่าเป็น low self esteem ก็อยากจะฝากไว้เรื่องนี้ครับผม
คุณพ่อมาฝากเองเลยนะเพราะฉะนั้น ใช่เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆบางทีเด็กอย่างเราอ่ะมันไม่มีเสียงมากพอที่จะบอกหรือบางทีมันไม่
ใช่ครับ
impact วันนี้แบบดีใจมากๆที่พี่มิวแบบ ใช้ power ของตัวเองในตรงนี้เป็นกระบอกเสียงในการ ช่วยเตือนสติวัยรุ่นไม่ใช่วัยรุ่นเป็น generation ที่เป็นพ่อคนแม่คนแล้วหรือเพิ่งมีลูกใหม่หรือเพิ่งมีลูกเล็กอะไรเงี้ยเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันหล่อหลอมและสร้างได้ตั้งแต่ตอนเป็นเด็กเลยด้วยซ้ำใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
โอเค วันนี้ประทับใจมากๆโอ้มีทีมงานเร่งให้อ่านคอมเมนต์มากเลยเซฟก็บอกไปแล้วว่าเซฟอ่านไม่ออก <laughs> เดี๋ยวมีคนบอกว่า daddy ขาเนี่ยมีคนแบบเห็นตรงกับเราว่าคุณพ่อ
เป็นคุณพ่อ
มา <laughs> คุณพ่อมาให้ energy กับเราเอง ชอบมากค่ะอยากให้มีคอนเทนต์แบบนี้อีก เดี๋ยวมีอีกนะครับหมายถึงว่า หมายตัวพี่มิวเมื่อสักครู่บอกไปแล้วว่าเดี๋ยวจะมีพูดแนวนี้อีกแต่เป็นอะไรรอติดตาม
ใช่ครับ
นะครับสวัสดี <laughs> คือมีคนเพิ่งเข้ามาใช่ไหมฮะสวัสดีเดี๋ยวรายการกำลังจะจบแล้วนะครับ ฟังแล้วรู้สึกดีจัง จริงๆเนี่ยเป็นจุดประสงค์หลักของการจัดไลฟ์เลยนั่นก็คืออยากส่งต่อแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคน ผ่าน topic ต่างๆซึ่งวันนี้เป็น self-esteem แล้วเราได้ข้อมูลแบบ มหาศาลมากๆจากพี่มิวนะครับ
นี่ยังพูดไม่หมดเลยเนี่ยจดไว้เต็มเลยเนี่ย
โอเค พี่อ่านไม่ออก กาย <laughs> ภาษาอังกฤษพี่มิว
ที่ทำสคริปต์มายังพูดไม่หมดเลยเนี่ย
จริงเหรอครับ
<laughs> ไม่เดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้า
เซฟให้พี่อีก 2 นาทีพี่อยากมีอะไรจะพูดไหมล่ะ
ไม่มีแล้วเอาไว้โอกาสหน้าเอาไว้โอกาสหน้า
ได้นะ โอเคมิว stay healthy and happy love from Malaysia ก็คือขอให้พี่มิวสุขภาพแข็งแรงครับ
ครับผมขอบคุณมากเลยครับผม
โอเคได้โอเคเซฟอ่านคอมเมนต์ประมาณนี้แล้วกันเพราะว่าตอนนี้ไม่อยากรบกวนเวลาพี่มิวเยอะนะครับยังไงวันนี้ขอขอบคุณพี่มิวมากๆนะฮะที่แบบสละเวลามาแล้วก็ขออภัยในความผิดพลาดทางเทคนิคด้วยนะฮะ
ครับผม
ส่งพี่มิวเท่านี้แล้วกันเดี๋ยวให้พี่มิว ไป ทำงานสู้งานต่อในวันต่อๆไปนะครับ ขอบคุณมากครับ
ได้ครับ ขอบคุณมากเลยครับผม เจอกันนะครับทุกคน
เจอกันครับ